วันนี้หยงพามาทำโรตีกรอบง่ายๆทำง่ายๆนะคะ
สูตร
สไตล์ช่องเราสูตรนี้อร่อยแบบไม่อวยเลยค่ะทุกคนทำกินก็ได้หรือจะทำขายก็เลิศไปเลยค่ะ
และ ทำ
เริ่มจากการผสมแป้งกันก่อนเลยค่ะ อัตราส่วนต่างๆนะคะ เดี๋ยวหยงจะพิมพ์ทิ้งไว้ให้เหมือนเดิมตีสูตรนี้นะคะ
โรตี
จะใช้แป้งทั้งหมดสองชั้นแรกนะคะ
ฉัน
นวดส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน แล้วก็พักแป้งทิ้งไว้ สามสิบ นาทีลืมใช้ผ้าคลุมแป้งด้วยนะคะ
อย่า
เดี๋ยวแป้งเขาจะแห้งแป้งตัวที่สองนะคะ
ส่วน
ง่ายมากผสมน้ำมันกับแป้งสาลีให้เข้ากันแบบนี้คือได้สิบ
สาม
นาทีผ่านไปนำแป้งในส่วนที่หนึ่งมาตัดแบ่งเป็นสี่ก้อนลืมโรยแป้งสาลีก่อนนะคะ
อย่า
จะได้ไม่ติดมือแบ่งแป้งเสร็จแล้วนะคะ
ตัด
ก็นำมารีดให้บาง รีดให้บางที่สุดเท่าที่จะทำได้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็นำแป้งในส่วนที่สองมาทาให้ทั่วเลยค่ะ แป้งส่วนนี้นะคะ จะทำให้เวลาทอดออกมาเป็นชั้นสวยงามค่ะทาแป้งเสร็จแล้วก็โรยได้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็นำมาตัดเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ จากนั้นก็นำมารีดให้บางอีกทีนึงค่ะ รีดให้บางที่สุดเท่าที่จะทำได้เลยค่ะ ทอดออกมาแล้วนะคะ ขนมจะได้กรอบมากๆ อยากอวดอีกแล้วค่ะ ได้กระทะมาใหม่จากโฮมี่ซีเล็กเช่นเคยนะคะ
จาก
รุ่นฟิก้าค่ะ ตามเก็บกันครบหรือยัง ใบนี้นะคะใส่
ใบ
ยี่สิบหก เซนผัดทอดก็คือเหมาะมือมากๆถ้าสวยๆ
กระ
สามารถเพิ่มความสุขในการทำอาหารในครัวได้มากขึ้นจริงๆค่ะ ตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ แล้วก็นำโรตีที่เรารีดบางแล้วลงไปทอดได้เลยค่ะ ให้ใช้ไฟกลางไปค่อนอ่อนนะคะ
ค่ะ
สีแบบนี้ก็ตักขึ้นได้เลยทิ้งไว้แล้วก็มาทำในส่วนของน้ำตาลค่ะเคี่ยวน้ำตาลให้เหนียวก่อนนะคะ
ผัก ค่ะ
แล้วก็ค่อยใส่เนยลงไป ได้ที่แล้วก็ปิดไฟค่ะตามด้วยต้นหอมซอยนั้นก็นำมาราดบนตัวแป้งโรตีได้เลยค่ะทำกินเองเท่านั้นนะคะ
จาก ค่ะ
ถึงจะได้รสชาตินี้ โรตีกรอบๆพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ Enjoy ค่ะ